สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าและกำลังไฟฟ้านะคะ ะเรามาดูกันนิดหนึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของ กำลังไฟฟ้า และพลังงานไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้จะมีความสัมพันธ์ กันนะคะ ะ เราเอาจากความรู้เก่า ของเรานะคะ อาจจะเห็นได้ว่าเราได้เรียนในเรื่องของเสียงมาแล้ว เราก็ได้เรียนในเรื่องของกำลังเสียงมาแล้ว เพราะฉะนั้นแต่ในบทนี้เราเรียนเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าเกี่ยวกับในเรื่องของไฟฟ้ากระแส เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับ กำลังของไฟฟ้านะคะ อ้าวเรามาดูนิดหนึ่งนะคะ คำว่ากำลังโยงจากความรู้เก่าของนักเรียนเลยนะคะ กำลังไฟฟ้าเรียนจากกำลัง กำลังคือ power ใช่ไหมคะกำลัง กำลังซึ่งจากที่เราเคยเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้นะ กำลังมันคืออะไร กำลังก็คืออัตรา การใช้พลังงาน อัตราการใช้พลังงานของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆว่าใช้พลังงานไปอ่ะในเวลาหนึ่งว่าหนึ่งวินาทีอ่ะใช้พลังงานไปเท่าไหร่ อ่ะมันก็คือ อัตราการ ใช้ พลังงาน ไฟฟ้าคืออัตราการใช้พลังงานไฟฟ้า หรือหรือหมายความว่ายังไงอัตราการใช้พลังงานไฟฟ้าของอะไรก็คือของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆนะคะหรือ ในเวลาหนึ่งวินาทีเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นน่ะ ใช้ไป ใช้พลังงานไฟฟ้าไปทั้งหมดกี่จูลหรือ ใน เวลา หนึ่งวินาที เครื่อง ใช้ไฟฟ้า ใช้พลังงาน ไฟฟ้า ไป เท่าไหร่ อ่าคือไปเท่าไหร่แล้วกัน คือไป เท่ากับเท่าไหร่ในที่นี้คือเท่ากับ อ่าเท่านี้จูลอ่านี่คือตรงนี้ หรือหรืออันนี้คือครูอธิบายให้เรียนเข้าใจหรือ หรือ พลังงานไฟฟ้าที่ถูกใช้ไปในหนึ่งหน่วยเวลานั่นเองหรือ พลังงาน ไฟฟ้า ที่เครื่องใช้ ไฟฟ้า ใช้ไป ในหนึ่งหน่วยเวลานั่นเอง หน่วยเวลานั่นเอง นะคะตรงนี้ก็คือเครื่องใช้ไฟกำลังไฟฟ้านะคะหน่วยของมันจะมีหน่วยเป็น จูล ต่อวินาที หรือเรียกสั้นๆว่าวัตต์นั่นเองนะคะ A T E อ้าว ทีนี้เรามาดูนิดนึง กำลังไฟฟ้าจะเห็นได้ว่าครูขอตรงนี้แล้วกันนะคะกำลังไฟฟ้าเนี่ย มันคืออัตราการใช้พลังงานไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าจะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับพลังงานไฟฟ้า นะคะ เกี่ยวข้องกับพลังงานไฟฟ้า มีคำว่าอัตรานักเรียน ถ้าเมื่อไหร่มีคำว่าอัตรานั่นหมายความว่าเอาเวลาไปเป็นไงคะ เอาเวลาเกี่ยวข้องกับเวลานั่นเอง เวลาที่ใช้ไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูเขียนสั้นๆว่า กำลัง ไฟฟ้าสามารถหาได้จากอะไร เมื่อกี้เกี่ยวข้องกับอะไรคะ อ่าเอาตัวนี้พลังงานไฟฟ้าที่ถูกใช้ไปนั่นเอง นั่นก็คือ พลังงาน พลังงานของอะไรล่ะ เรื่องนี้ก็คือเรื่องของไฟฟ้า อ่าหารกับอัตราก็คือเทียบกับเวลานั่นเองนะคะ อ้าวเพราะฉะนั้นกำลังไฟฟ้า power P พลังงาน W เวลาที่ถูกใช้ไปคือ delta T ทีนี้เราเรียนมาแล้วไอ้นี่เนี่ย เรารู้ว่า W ตัวเนี้ย W เท่ากับ Q delta V นี่คือสิ่งที่เราเรียนมาแล้ว เอามาแทนลงไปปั๊บก็จะได้เป็น Q delta V by delta T อ่า ทีนี้ Q เรารู้ว่า Q อ่ะคือประจุไฟฟ้าใช่ไหมคะ ประจุไฟฟ้าเราเรียนมาแล้วเนาะ Q เท่ากับแต่เรารู้ว่า Q ตัวเนี้ย อ่า Q ตัวนี้เท่ากับ I คูณ delta T ใช่ไหมคะจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ้าวแทนลงไป อ่าแทนลงไปปึ๊บ กดผิดอ่าแทนลงไปในไหนแทนลงไปใน Q เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น I delta T delta V by delta T อ่า delta T กับ delta T ตัดกันชึบตรงนี้ก็จะได้เป็น I delta V อ่าใช่ไหมคะ ทีนี้เราเรียนมาแล้วในเรื่องของกฎของโอห์ม กฎของโอห์ม อ่ากฎของโอห์มเราเรียนมาเพราะฉะนั้นกฎของโอห์มว่ายังไงกฎของโอห์ม เดลอ่า กฎของ อ่าเพราะฉะนั้นเราเรียนมาแล้วเกี่ยวกับในเรื่องของกฎของโอห์มกฎของโอห์ม เราก็รู้ว่า delta V อ่า delta V กฎของโอห์มนะ delta V เท่ากับ I R ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ปึ๊บปึ๊บเรารู้ว่าชึบแทนเข้าไปตรงนี้ พอแทนเข้าไปตรงนี้ตรงนี้ก็จะได้เป็น I กำลังสอง R ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นอ่านี่คือกำลังไฟฟ้าอาครูสรุปใหม่อีกทีเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือกำลัง W ส่วน T เท่ากับ Q delta V by delta T เท่ากับ ไอ วี เท่ากับ I กำลังสอง R นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือกำลังไฟฟ้า นี่คือกำลังไฟฟ้านะคะ ทีนี้เรามาดูว่าแต่ละตัวคืออะไร เมื่อแต่ละตัว P คืออะไรนะ P ก็คือกำลังไฟฟ้า กำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นอะไร อ่า มันคือพลังงานใช่ไหมคะ หน่วยเป็นจูลต่อวินาทีตรงนี้เป็น delta V delta T นะ อ่า หรือเรียกสั้นๆว่าอะไรนะ วัตต์นะคะ หรือวัตต์นั่นเอง W A T E นะคะ อ่ะ W คืออะไรก็คือพลังงานใช่ไหมคะ ไฟฟ้า หน่วยของพลังงานคืออะไรก็คือหน่วยจูล Delta T คือเวลาที่ใช้ไป ใช้ไป หน่วยของเวลาคืออะไรต้องอยู่ในระบบหน่วย เอส ไอ คือวินาที Q คือประจุไฟฟ้า หน่วยของมันประจุไฟฟ้าก็หน่วยเป็นคูลอม หน่วยเป็นคูลอมนะคะ ทีนี้ delta V delta V คือความต่างศักย์ ความต่างศักย์ไฟฟ้านี่หน่วยเป็นอะไร ก็หน่วยเป็นโวลต์ อ่ะ แล้วอะไรอีก I I นี่คือ กระแสไฟฟ้า หน่วยเป็นแอมแปร์ อ่ะ แล้วก็ R ก็คือความต้านทานไฟฟ้า ความต้านทานหน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็น โอห์มนั่นเองนะคะ อ่าหน่วยเป็นโอห์มนั่นเองหมดแล้วเนาะ อ่ะทีนี้นักเรียนจ๋าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ย อ่ามันจะมีกำลังไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเราไปสังเกตเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านของเรามันจะมี เขียนอยู่ที่ข้างตัวของเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยยกตัวอย่างเช่นเตารีด ยกตัวอย่างเช่นเตารีดเนี่ย เตารีดยกตัวอย่างเช่นเตารีด เตารีดนี่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ข้างเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะเขียนไว้ว่าอ่ะสมมติว่า หนึ่งพันสองร้อย กูสมมติตัวเลขนะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ความหมายของ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นี้หมายความว่ายังไง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เนี่ยหมายถึงกำลังนะคะ ตัวนี้หมายถึงกำลัง P นะคะกำลังนะคะ ความหมายของมันเป็นยังไงความหมายของมันนั่นก็คือ ความหมายของมันนะหมายความว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านี้ก็คือในเวลาหนึ่งวินาทีความหมายของมันนะก็คือในเวลา หนึ่งวินาทีอะ เตารีดอะ ใช้ พลังงาน ไฟฟ้า ในการไปใช้พลังงานไฟฟ้าไปเท่ากับเท่าไหร่คะ ไป หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ในการเปลี่ยนรูป จากพลังงานไฟฟ้าเป็น พลังงานความร้อนนะคะก็คือในเวลาหนึ่งวินาที ในเวลาหนึ่งวินาที เตารีดใช้พลังงานไฟฟ้าไปเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ นั่นก็คืออัตราการใช้พลังงานของ เอ่อ เตารีดนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดู อ่าตัวอย่างหนึ่งข้อครูให้นักเรียนดู ตัวอย่างข้อนี้ บอกว่า มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง ใช้กระแสไฟฟ้าไปสองแอมแปร์จากแหล่งกำเนิด ไฟฟ้าที่ทำให้เกิดความต่างศักย์ระหว่างมอเตอร์ระหว่างขั้วของมอเตอร์สิบสองโวลต์จงหากำลังไฟฟ้าของมอเตอร์และพลังงานไฟฟ้าที่มอเตอร์ใช้ในเวลาสองชั่วโมง อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ของมัน จะเห็นได้ว่าเวลาที่เราทำโจทย์ฟิสิกส์นักเรียนต้องอ่านโจทย์ฟิสิกส์แล้วต้องดูว่าสิ่งที่โจทย์บอกอะมีอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นวิธีทำ เรามาดูว่าโจทย์บอกอะไรบ้างเพราะฉะนั้น บอกอะไรมาบ้าง มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงใช้ไฟฟ้าใช้กระแสไฟฟ้าไปสองแอมแปร์ กระแสไฟฟ้าคือ I นั่นเองนะคะก็คือบอก I เท่ากับสองแอมแปร์ บอกอะไรอีกจากเรื่องแหล่งจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงทำให้เกิดความต่างศักย์ระหว่างขั้ว บอกอะไรคะ ความต่างศักย์เพราะฉะนั้นบอกเดลต้า V เท่ากับสิบสองโวลต์ นะคะ อีถามอะไร ถามอะไร เรามาดูกอไก่ ถามอะไร ถามกำลังไฟฟ้า อ่า ถาม P ชื่อ เฟชั่นมา ทีนี้เราต้องถามตัวเองว่า เอ๊ะ แล้วเราจะหา P จากไหนล่ะ เรารู้ I เรารู้ delta V หา P จากไหน กลับย้อนไปดู เรารู้อะไรบ้างเมื่อกี้ เรารู้อะไรบ้าง เรารู้ I อ่า ตรงนี้จริงๆ delta V เนาะ อ่า delta V ถามอะไร ถาม P จับสองตัวนี้มาเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นจาก จากไหนนะ P เท่ากับหาจาก P เท่ากับ I คูณ delta V เพราะฉะนั้นแทนค่าลงไป แทนค่า P เท่ากับ I I คือ สอง คูณกับ สิบสอง เราก็จะได้ P เท่ากับ ยี่สิบสี่ วัตต์ เนาะ P เท่ากับ ยี่สิบสี่ วัตต์นั่นเอง นะเราได้มาแล้ว ตอบได้แล้ว ทีนี้เรามาดูข้อขอไข่บ้าง ข้อขอไข่จอดอบอกอะไร ถามอะไร ถามว่าพลังงานที่มอเตอร์ใช้ไปในเวลา สอง ชั่วโมงอะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับกี่จูลนั่นเอง ถามอะไร เอาบอกอะไรข้อขอไข่ บอกเพิ่มมาคือบอก delta T สอง ชั่วโมง นักเรียนจ๋า สอง ชั่วโมงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในระบบหน่วย เอส ไอ หนูต้องแปลง สอง ชั่วโมงเนี่ย ให้อยู่ในหน่วยวินาที นั่นก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ คูณ หกสิบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สอง ชั่วโมงก็ สอง คูณ หกสิบ คูณ หกสิบ ก็คือเท่ากับ เจ็ดพันสองร้อย วินาที ทีนี้โจทย์ถามอะไร ถาม W ชึบ เอ๊ะ เราก็หาจากไหนล่ะ ก็ย้อนกลับไปดู เรารู้ delta T เพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะ เรารู้อะไรบ้าง อ้าว เราก็รู้อะไรบ้าง เรารู้อะไรบ้างตอนนี้ นั่นก็คือเรารู้ P แล้ว เรารู้ delta T ถาม W เราก็หาจากนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็หาจาก P เท่ากับอะไรนะ W ส่วน delta T ใช่หรือเปล่าคะ อ่า เพราะฉะนั้น P W ก็เท่ากับ P คูณ delta T แทนค่า แทนค่าลงไป P คือเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ อ่า delta T คือเท่าไหร่ delta T เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสองร้อย เพราะฉะนั้นคูณกัน พอคูณกันปุ๊บ อ้าว คูณกันปุ๊บได้เท่าไหร่นะ อ่า เรามาคูณกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาคูณกัน ยี่สิบสี่ คูณกับอะไรนะ ยี่สิบสี่ คูณกับ เจ็ดพันสองร้อย อ่า ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น เอ้ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย จูล จูล อ้าว หรือ หรือเราจะเขียนในโลกเลขยกกำลังก็ได้ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสองแปด คูณสิบกำลังอะไรนะ กำลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กำลังห้าจูลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบออกมา โอเคไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างของกำลังไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวครูให้นักเรียนลองทำนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูให้น้องๆนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ครูให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดที่ สิบสี่จุดสาม แล้วกันนะคะ อ่ะ ให้ทำสองข้อนะคะ แบบฝึกหัดท้ายกิจกรรม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สิบสี่จุดสาม ข้อที่เอาหน้าก่อนเนาะ หน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่ สองร้อยสิบสี่ หน้า สองร้อยสิบสี่ ข้อที่ สี่ กับข้อที่ห้า ให้นักเรียนลองทำนะคะ เดี๋ยวส่งท้ายคาบนะคะ ส่งให้ครูท้ายคาบนะคะ อ่ะ ทีนี้ และอีกนิดหนึ่ง อ่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องสุดท้ายของเราก็คือเรื่องของพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน และเทคโนโลยีด้านพลังงาน ตรงนี้มันมีพลังงานอีกเรื่องหนึ่งก็คือพลังงานทดแทน พลังงานทดแทนนะคะ พลังงานทดแทนมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์ มีเกี่ยวกับในเรื่องของพลังงานอะไรอีกก็คือ เอ่อพลังงานแสงอาทิตย์นี่ก็คือพวกโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆใช่ไหมคะอ่าแล้วก็พวกพลังงานชีวมวล พลังงานชีวมวลนะคะ พลังงานชีวมวลแล้วก็มีเกี่ยวกับในเรื่องของพลังงานลม พลังงานลม มีอะไรอีกก็พลังงานนิวเคลียร์ พลังงานน้ำ พลังงานน้ำ พลังงานนิวเคลียร์ พวกพลังงานน้ำ พลังงานนิวเคลียร์อะไรอย่างนี้นะคะ พวกเหล่านี้นะคะ แล้วก็ด้านในเรื่องของด้านเทคโนโลยีด้านพลังงาน แล้วก็เทคโนโลยีด้านพลังงาน ด้านพลังงานนะคะ เทคโนโลยีด้านพลังงานอย่างเช่นพวกอะไรบ้าง พวกแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ อะไรอีก เทคโนโลยีด้านพลังงานในอาคารและที่พัก เทคโนโลยี ด้าน อาคารและที่พัก หรืออะไรอีก พวกเทคโนโลยี พวก เซลล์เชื้อเพลิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เซลล์เชื้อเพลิง อ่ะเซลล์เชื้อเพลิง ตรงนี้ครูให้นักเรียนไปอ่านเองได้ไหมคะ ตรงนี้เนี่ย พวกเหล่านี้ที่อยู่เป็นเป็นเนื้อหาบรรยาย ครูให้นักเรียนไปอ่านไปศึกษาเองเนาะ ตรงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของพลังงานทดแทนและเทคโนโลยีด้านพลังงาน ตัวนี้นักเรียนไปศึกษาเองนะ แต่ครูก็จะออกข้อสอบประมาณสองข้อ ในในหัวข้อนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนจ๋า เดี๋ยวครูจะบอกแนวข้อสอบนิดนึง แนวข้อสอบมีอะไรบ้าง นักเรียน แนวข้อสอบเนี่ย แนวข้อสอบปลายภาคนะคะ ปลายภาคเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันเนี่ย สี่สิบคะแนนเนาะ สี่สิบคะแนน ใน สี่สิบคะแนนครูแบ่งเป็นสอบตรงนี้เนี่ย สามสิบ แล้วก็มีกิจกรรมเรื่องแตรลม สิบคะแนนนะคะ แตรลม สิบคะแนนสอบ สามสิบ เนาะ เพราะฉะนั้นแตรลมนักเรียนห้องเราก็โอเค ก็ดำเนินการมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เหลือสอบปลายภาค ปลายภาคเนี่ย สามสิบคะแนน ทีนี้นักเรียนจ๋า ใน สามสิบคะแนนครูออกแค่บทเดียวก็คือบทนี้ไฟฟ้า ไฟฟ้ากระแสบทเดียวเลย นักเรียนไปเปิดสารบัญเลย ในสารบัญจะมีหัวข้อของไฟฟ้ากระแสอยู่ เพราะฉะนั้นแต่ละหัวข้อแต่ละหัวข้อครูออกประมาณแค่ สองถึงสาม ข้อในแต่ละหัวข้อนะคะ ออกแค่ สองถึงสาม ข้อ ในแต่ละหัวข้อของไฟฟ้ากระแสนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปลองอ่านเลยไปทบทวนไปศึกษาให้ดีในไฟฟ้ากระแสนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ ประมาณแค่นี้นะคะ ทีนี้ ที่เราสอบเก็บคะแนนเกี่ยวกับในเรื่องของไฟฟ้าสถิต นักเรียนคนใดที่ไม่ผ่านก็สามารถไปสอบแก้ ซึ่งครูก็ส่งลิงก์ไปให้นักเรียนแล้วนะคะ ครูส่งลิงก์ไปให้นักเรียนแล้ว ก็ วันนี้นะคะ นักเรียนพอเสร็จจากตรงนี้นะคะ นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดสองข้อส่งครูนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรียนไปแนวข้อสอบก็คือ อสิ่งที่เรียนไปทั้งหมดนะคะ เรียนไปอะไรบ้างอยู่ในหนังสือแบบเรียนหมดเลยนะคะ ครูจะออกในหนังสือแบบเรียนทั้งหมดเลยที่เราเรียนไปใช้หนังสือแบบเรียนของสสวทนี้ทั้งหมดเลยนะคะ อ่าท่านั้นเดี๋ยวครูให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งครูท้ายคาบนะคะท่านั้นวันนี้สวัสดีค่ะ